ผลสำรวจอปทนิวส์โพลระบุชัชชาติยังได้รับความนิยมจากกลุ่มตัวอย่างส่วนอัศวินมาอันดับสองขณะที่ผลสำรวจการรับรู้ของประชาชนเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้ยังมีผลถึงความตื่นตัวพร้อมๆกับปัญหามลพิษและโควิดที่ชาวกรุงยังคงกังวลนายชัยวัฒน์วณิชวัฒนะผู้อำนวยการอปทนิวส์โพลเปิดเผยถึงเหตุผลในการทำโพลในหัวข้อผู้ว่าในใจคนกทมว่าการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือผู้ว่ากทมในครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะมีผลในการชี้วัดสถานการณ์ในด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของความตื่นตัวทางการเมืองและความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เมืองหลวงดังนั้นผลของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่จะเกิดขึ้นจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและมีหลากหลายมิติที่ควรจะต้องถูกนำไปเผยแพร่เพื่อสะท้อนภาพรวมความต้องการของประชาชนรวมถึงแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในกรุงเทพมหานครนายชัยวัฒน์วณิชวัฒนะผู้อำนวยการอปทนิวส์โพลเปิดเผยว่าต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่กำลังจะมาถึงในครั้งนี้ยังมีประชาชนจำนวนมากที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดโดยเกิดมาจากหลากหลายปัจจัยผลสำรวจที่เกิดขึ้นจึงเป็นประโยชน์ในมิติของการเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้รวมถึงเรื่องของการสะท้อนภาพปัญหาในด้านต่างๆของประชาชนไปยังผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมในอนาคตอีกด้วยด้านดรธนสุวิทย์ทัพหิรัญรักษ์ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาอปทนิว เป็นผู้สรุปครับสุดท้าย ทางตัวและเป็นสื่อ เป็นที่เป็นกลางไม่เลือกข้าง ซึ่งว่า รายละเอียด
ตรงนี้ไปสอบ
อปทนิวส์โพลระบุถึงผลสำรวจที่เกิดขึ้นว่าผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในหัวข้อการใช้สิทธิเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครได้ดำเนินการระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์พร้อมลงสัมภาษณ์เชิงลึกกับผู้ตอบแบบสอบถามในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน
ก็คือเก็บ ข้อมูลนะครับ ในเชิงปริมาณ นะครับทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับทั้งออฟไลน์ออนไลน์ ไปสอบเพื่อได้ปั๊บเนี่ยเราทำโฟกัสกลุ่มนะครับ แล้วก็ไปคุยด้วย ขอขออนุญาตนะครับ ต่อไมค์นี้ให้กับทางผู้ช่วยจะอธิบายเรื่องของ ข้อมูลพื้นฐาน
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้ารายจากพื้นที่
นะครับเราแบ่งรอบแรกนะครับ
หก กลุ่มเขตกรุงเทพมหานครประกอบด้วย
ไอ้ข้อมูลพื้นฐาน
นะมีอายุระหว่าง
กลุ่มเขตกรุงธนบุรีเหนือกลุ่มเขตกรุงเทพกลางกลุ่มเขตกรุงธนบุรีใต้กลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกกลุ่มเขตกรุงเทพใต้และกลุ่มเขตกรุงเทพเหนือโดยมีกลุ่มตัวอย่างเป็นเพศชายร้อยละห้าสิบห้าเพศหญิงร้อยละสี่สิบห้าโดยกลุ่มตัวอย่างร้อยละสามสิบห้ามีอายุอยู่ระหว่างสามสิบหกถึงสี่สิบห้าปีรองลงมาร้อยละยี่สิบมีอายุสี่สิบหกถึงห้าสิบห้าปีร้อยละสิบแปดมีอายุ
อันนี้ตามลำดับนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวอีก point หนึ่ง นะเดี๋ยว point นี้ขอขอก่อนนะครับ จากกลุ่มตัวอย่างนะครับร้อยละ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับตอบว่านะครับ ตอบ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 ว่าทราบนะฮะ แล้วก็อีกเปอร์เซ็นต์ตอบว่าไม่ทราบนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็นะครับ
ห้าสิบหกถึงหกสิบห้า ปีร้อยละสิบเอ็ดมีอายุระหว่างสิบแปดถึงยี่สิบห้า
แล้วก็เมื่อถามว่านะครับท่านรับรู้
ปีร้อยละเก้ามีอายุระหว่าง
ไม่พบว่าโรคระบาดเนี่ย
ยี่สิบหกถึงสามสิบห้าปีและร้อยละเจ็ดมีอายุหกสิบหกปีขึ้นไปตามลำดับร้อยละสามสิบหกมีการศึกษาระดับปริญญาตรีรองลงมาร้อยละยี่สิบเอ็ดเป็นผู้ที่มีการศึกษาระดับมัธยมศึกษาและปวช
ยังเบาอีกไม่ใช่กรุงเทพยังตัวเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือสิ่งที่ค้นพบในวันนี้นะครับ หมายว่า ครั้งนี้ถ้าพูดถึงการเลือกตั้งต้องระวังให้มากเรื่องของ
ร้อยละสิบเจ็ดสูงกว่าปริญญาตรีร้อยละสิบสี่มีการศึกษาในชั้นประถมศึกษาและร้อยละสิบสองมีการศึกษาระดับอนุปริญญาหรือป
พื้นที่ป้องกันเรื่องของ การการป้องกันโรคโควิด ขอต่อไปครับ
ขอบคุณครับท่าน
วสตามลำดับส่วนทางด้านอาชีพของกลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถามพบว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในหมวดอื่นๆเช่นอาชีพอิสระตอบแบบสอบถามมากที่สุดมีจำนวนถึงร้อยละสามสิบสี่รองลงมาคือกลุ่มอาชีพค้าขายจำนวนร้อยละยี่สิบเก้าเป็นพนักงานเอกชนร้อยละยี่สิบรับราชการร้อยละสิบเอ็ดเกษียณอายุแล้วร้อยละสามเกษตรกรร้อยละหนึ่งตามลำดับส่วนใหญ่ร้อยละห้าสิบ
ที่เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้นะ ข้อที่สามนะครับเป็นข้อข้อที่สามนะครับ ก็ถามว่านะครับปัจจัยที่ส่งผลนะครับต่อการ ผู้ว่ากทมและก็สกนะครับทำให้เกิดอะไร กลุ่มตัวอย่างจำนวนมากที่สุดนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับตอบว่านโยบายนะครับนโยบายในการใช้สิทธิ์
แบบ
มีรายได้ในระดับหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งบาทถึงสองหมื่นบาทต่อเดือนรองลงมาร้อยละยี่สิบเจ็ดมีรายได้มากกว่าสองหมื่นหนึ่งพัน
ความเสี่ยง นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคโควิดเพราะนั้น รูปแบบ นะครับการใช้สิทธิ์เนี่ย
บาทต่อเดือนขึ้นไปร้อยละแปดมีทั้งกลุ่มที่รายได้อยู่ระหว่างหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทถึง
นะครับก็ต้องระวังมากๆนะครับโดยเฉพาะ โปร่งใสจริง
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทและกลุ่มรายได้ไม่เกินเดือนละ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ ฝากไว้เป็นข้อคิด
ห้าพันบาทที่เหลือร้อยละเจ็ดคือกลุ่มผู้มีรายได้ระหว่างห้าพันหนึ่ง
เอ่อทำไมถึงลงไปเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็สัมภาษณ์
บาทถึงหนึ่งหมื่นบาทโดยผลสำรวจที่เกิดขึ้นสามารถสรุปสาระสำคัญสำคัญดังนี้เกี่ยวกับการรับรู้ของประชาชนต่อการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกในครั้งนี้กลุ่มตัวอย่างร้อยละเจ็ดสิบแปดตอบว่าทราบที่เหลือร้อยละยี่สิบสองตอบว่าไม่ทราบและคำถามเกี่ยวกับการรับรู้ข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกจากสื่อช่องทางใดร้อยละสี่สิบแปด
นะครับ เพราะผมมั่นใจกรุงเทพมหานครก็เจอเจอหลายอย่างก็เจอเป็นหลาย แต่ที่แต่ที่ไฮไลท์จริงเราติด แม้กระทั่งมลพิษเป็น ก็คือท่านแรกนะครับท่านชัชชาตินะครับท่านยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัศวินยี่สิบนะครับ บุรีนะครับ
เอนะครับ
ตอบว่ารับรู้จากสื่อออนไลน์รองลงมาร้อยละยี่สิบสองรับรู้จากสื่อโทรทัศน์และเคเบิลทีวีร้อยละสิบหก
แล้วก็ท่านวิโรจน์ได้สิบ ครับจริงๆเรามี เรามี นะครับ
ทราบจากผู้สมัครและทีมงานจำนวนร้อยละสิบสองทราบจากป้ายหาเสียงและเอกสารการประชาสัมพันธ์มีเพียงแค่ร้อยละสองทราบจากสื่อหนังสือพิมพ์และอื่นๆต่อคำถามที่ว่าจะไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในวันที่
เขาต้องการ ให้ผู้สมัครกรุงเทพมหานคร ได้ออก เวทีในการดีเบตเยอะๆเข้าปากทางผู้จัดนะฮะ
ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หรือไม่กลุ่มตัวอย่างร้อยละสี่สิบสี่ตอบว่าไปแน่นอนรองลงมาร้อยละสามสิบห้าคิดว่าจะไปร้อยละสิบสี่ตอบว่ายังไม่แน่ใจมีเพียงจำนวนร้อยละเจ็ดตอบว่าไม่ไปใช้สิทธิ์การเลือกตั้งในครั้งนี้ส่วนปัจจัยที่มีผลต่อการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของกลุ่มตัวอย่างพบว่าจำนวนมากที่สุดร้อยละสี่สิบหกยังคงเป็นห่วงเรื่องโรคโควิด สิบเก้า รองลงมาจำนวนร้อยละยี่สิบเอ็ดคิดถึงความสะดวกในการเดินทางร้อยละสิบหกคิดถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งร้อยละแปดคิดว่าสภาพฝนฟ้าอากาศจะมีผลจำนวนร้อยละหกคิดว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางอาจมีผลและร้อยละสามคือปัจจัยอื่นๆสำหรับความคาดหวังในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกประชาชนคิดถึงอะไรมากที่สุดกลุ่มตัวอย่างมากที่สุดจำนวนร้อยละสามสิบแปดจะนึกถึงการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแบบประชาธิปไตยรองลงมาจำนวนร้อยละสามสิบสองนึกถึงการพัฒนาบ้านเมืองร้อยละยี่สิบแปดจะนึกถึงการแข่งขันทางการเมืองและอีกร้อยละสองจะนึกถึงเรื่องอื่นๆเป็นลำดับสุดท้ายและในคำถามที่ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความสุจริตยุติธรรมและโปร่งใสหรือไม่กลุ่มตัวอย่างจำนวนมากที่สุดร้อยละสี่สิบหกตอบว่าไม่แน่ใจรองลงมาจำนวนร้อยละยี่สิบแปดตอบว่ามีความเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความโปร่งใสและยุติธรรมแต่จำนวนร้อยละยี่สิบหกตอบว่าไม่มีความเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเกิดความโปร่งใสและมีความยุติธรรมขณะที่ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกในครั้งนี้คืออะไรกลุ่มตัวอย่างจำนวนมากที่สุดร้อยละยี่สิบเก้าตอบว่าคือนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงรองลงมาจำนวนร้อยละยี่สิบหกคือความนิยมในตัวผู้สมัครจำนวนร้อยละยี่สิบสี่คือความนิยมในพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองจำนวนร้อยละสิบสี่คือวิธีการและกลยุทธ์ในการหาเสียงจำนวนร้อยละหกคือจำนวนเงินที่ใช้ในการหาเสียงและลำดับสุดท้ายร้อยละหนึ่งคือปัจจัยจากส่วนอื่นๆเมื่อถามว่าผู้ว่ากทมและสกมีผลต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวเมืองหลวงหรือไม่กลุ่มตัวอย่างร้อยละห้าสิบเอ็ดตอบว่ามีผลรองลงมาร้อยละสามสิบตอบว่าไม่แน่ใจและร้อยละสิบเก้าของกลุ่มตัวอย่างตอบว่าไม่มีผลแต่อย่างใดส่วนปัญหาที่ชาวกทมต้องการให้มีการแก้ไขมากที่สุดอันดับหนึ่งคือปัญหาเรื่องมลพิษอันดับสองคือปัญหาเรื่องค่าครองชีพที่สูงลำดับที่สามและสี่เท่ากันคือระบบขนส่งมวลชนที่ขาดประสิทธิภาพและปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ที่สองเมื่อได้ปั๊บเนี่ยเรามาโฟกัสกลุ่มนะครับ เราต้องไปคุยด้วย เราแค่ข้อมูล นี้ให้กับทางเลขาในการอธิบายเรื่อง ข้อมูลพื้นฐาน ครับเราแบ่งรอบแรกนะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานครับใครบอกว่ายกระดับ ยังเบาไม่ใช่ ยังเป็นกลุ่ม สิ่งที่ นี้ทางผู้จัดก็จะได้เข้ารวบรวม
สิบเก้า ลำดับที่ห้าคือปัญหาการจราจรติดขัดลำดับที่หกปัญหาเรื่องขยะล้นเมืองลำดับที่เจ็ดการแพร่ระบาดของยาเสพติดลำดับที่แปดปัญหาเรื่องน้ำท่วมลำดับที่เก้าปัญหาอาชญากรรมนอกจากนี้ยังมีปัญหาการขาดพื้นที่สีเขียวการฝ่าฝืนวินัยจราจรความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวการก่อสร้างผิดกฎหมายการบำบัดน้ำเสียคนเร่ร่อนขอทานรวมไปถึงปัญหาสุนัขจรจัดอีกด้วยเมื่อถามถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นผู้ว่ากทมในยุคปัจจุบันว่าควรมีลักษณะอย่างไรกลุ่มตัวอย่างมากที่สุดจำนวนร้อยละสี่สิบเอ็ดตอบว่าควรมีความเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้และรู้วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดรองลงมาจำนวนร้อยละยี่สิบเจ็ดคือเป็นผู้ที่มีเป้าหมายสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในเมืองหลวงร้อยละสิบสองเห็นว่าควรเป็นผู้ที่รู้จักใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าโปร่งใส พอๆกับสามารถทำงานร่วมกับรัฐบาลและส่วนราชการต่างๆได้สุดท้ายร้อยละแปดเห็นว่าต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการเมืองขนาดใหญ่ตามลำดับนอกจากนี้ดรสุวิทย์ยังเปิดเผยเกี่ยวกับการทำผลสำรวจแบบคำถามเดียวในหัวข้อหากวันนี้เป็นวันเลือกตั้งท่านจะเลือกใครเป็นผู้ว่ากทมกลุ่มตัวอย่างตอบและสรุปผลดังนี้หมายเลขแปดนายชัชชาติสิทธิพันธ์จำนวน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายเลขหกพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายเลขสี่ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายเลขหนึ่งนายวิโรจน์ลักขณาอดิศร สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายเลขสิบสี่นายธเนศวงศ์ แปดเปอร์เซ็นต์ อื่นๆและยังไม่ตัดสินใจเลือกท่านใด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่เลือก สี่เปอร์เซ็นต์ หมายเลขเจ็ดนางสาวรสนาโตศิตระกูล สี่เปอร์เซ็นต์ หมายเลขสิบเอ็ดนาวาตรีสิทธาธิวารี สามเปอร์เซ็นต์ และหมายเลขสิบห้าพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวารี สามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามแม้ว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนมากจะมองการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในรูปแบบประชาธิปไตยแต่ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่กลับไม่มั่นใจว่าการเลือกตั้งของกรุงเทพมหานครจะมีความสุจริตโปร่งใสประกอบกับข่าวสารที่ประชาชนได้รับทราบเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ส่วนใหญ่ยังเป็นเรื่องของกลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองระดับชาติที่สนับสนุนตัวผู้สมัครทั้งอย่างชัดเจนและคลุมเครือมากกว่านโยบายการพัฒนาเมืองการแก้ไขปัญหาซ้ำซากของเมืองและการยกระดับคุณภาพชีวิต
ก็ถามว่านะครับพรรคไทยที่ นะประกาศผู้ว่ากทมแล้วก็สสกนะครับจำนวนเหลือ กลุ่มตัวอย่างจำนวนมากที่สุดนะฮะยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่านโยบายนโยบาย กลุ่มต่อมาเนี่ยฮะ ต่อมาที่พรรคการเมืองเมื่อถามว่านะครับผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็ส
ที่โชว์เมื่อกี้เนี่ยมันยังมีอันดับห้าหกเจ็ดแปด
ของคนเมืองหลวง
ที่ที่คุณจตุรงค์ถามใช่ไหมฮะ เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ธุรกิจ รู้สึกจะมาทางสายขายตรง สื่อ บอกว่าเขารวยเป็นพันล้าน เขาอยากจะแชร์
เอ่ออาจจะไปเจอนะครับในกลุ่มนั้นนะครับ เพื่อไปเจอนักธุรกิจจุดนั้นนะครับ
สามสี่